มนต์ธรณีสาร คาถาสำหรับทำน้ำมนต์ล้างซวยบทแรกที่นักเรียนไสยเวทต้องศึกษา ภาพ น้ำมนต์ องค์การธรณีสาร คาถาทำน้ำมนต์ธรณีสาร หรือ มนต์ธรณีสาร เป็นมนต์ที่มีหลากหลายฉบับเชื่อกันว่าขลังและศักดิ์สิทธิ์มาก มีไว้เพื่อใช้ทำน้ำมนต์อาบให้คนที่ดวงไม่ดี เช่นโดนสัตว์กัดคนนินทารวมไปถึงฝันร้ายการโดนลมเพลมพัดหรือเหตุต่างๆที่หาสาเหตุไม่ได้ขณะเดียวกันก็ใช้ชำระร่างกายตนเองหรือสิ่งของให้บริสุทธิ์ได้เช่นกัน บทสวดนี้ถือเป็นหนึ่งในบทสวดสำคัญสำหรับนักเรียนไสยเวท เนื่องจากเป็นมนต์บทแรกที่จะต้องศึกษา ก่อนจะเรียนรู้มนต์บทอื่นๆต่อไป ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นหาคำตอบได้ในบทความนี้ บทคาถานี้มีหลากหลายขึ้นอยู่กับตำราที่เขียนไว้ยกตัวอย่างเช่นในหนังสือ ตำราวิชาไสยศาสตร์เรียนหรือปฏิบัติด้วยตนเอง กล่าวว่าจะต้องตั้งนะโมสามจบก่อนและว่าดังนี้ ภาพ ขุนแผนทำพิธีตั้งจิตภาวนานั่งย่างกุมารทอง จิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผน ที่ระเบียงคดรอบวิหารหลวงพ่อโต วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรีเขียนโดยเมืองสิงห์จันฉาย นะโมนมัสการพระอิศวรนารายณ์ผู้เป็นเจ้าท้าวจะเสด็จลงมาตั้งฟ้าตั้งดิน ตั้งพระอินทร์ตั้งพระพรหมตั้งพระยมตั้งพระกาฬเธอจึงให้กูผลานต้นไม้อันมีผีตั้งพิธีเบิกโขลนเบิกทวารบานประตูขุดคูขุดบ่อขุดท่อถังทางขุดบางขุดสแกะรูปพระสลักหนังผังผีพรายและตายโหงตั้งต่อโลงและโกฏผาทำศาลาและมณฑปทำพนมศพและพรหมเมนคอรูกูชื่อพระอนุรุตมหาเถระ เธอจึงจะทำให้กูตี้เชือกคล้องคองูและปลอกขอไว้นอสายหมอ สายรัดคนด้วยมนต์ที่เธอว่าไว้เธอจึงหยิบน้ำพระปริตมายื่นให้แก่กู กูจะรดคนทั้งหลาย รดทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งพ่อค้าแม่ขายคนไข้คนป่วยคนรวยคนจนคนขัดสนด้วยเงินทองคนอับโชคคอนมีโรคมีภัยคนทำอะไรไม่สมความปรารถนา รถวัวรถควายรถช้างรถม้ารถขมิ้นขิงข่ารถฟักแฟงแตงน้ำเต้ารถแม่โพศพเจ้าอันอยู่กลางไร่และกลางนารถทั้งมูลผารถมะม่วงและปริงปรางรถนางต้องเขนงเพราะผัวยากรถหมากรถพลูรถงูขึ้นเรือนรถคนเที่ยวกันเถื่อนอยู่ในไพรรถนกเขาจับหลังคารถเขี้ยวงาแตกสลายพระครูกูให้เอาต้นมาต่อต้นพระครูกูให้เอาปลายมาต่อปลาย ต้นฝากไว้แก่พระพายปลายฝากไว้ที่ธรณีสารโอมนะมะจักขุทะลุบาดาลธรณีสารผลาญอุบาทจันไรอุบาทฝากไว้แก่พระไพรจันไรฝากไว้แก่พระพายความร้ายฝากนางธรณีความสวัสดีจงมีแก่ทำน้ำมนต์ให้ใครให้เอ่ยชื่อคนนั้นโอมสิทธิสวาหะนะโมพุทธายะจกกะสะ เมื่อท่องเสร็จแล้วเชื่อว่าน้ำมนต์ธรณีสารนี้จะช่วยได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ภาพ วัดเขาแก้ว จังหวัดนครสวรรค์ ภาพจาก วัดเขาแก้ว หลวงพ่อกัน กลับมาที่เหตุว่าทำไมนักเรียนจะต้องเรียนบทมนต์นี้เป็นอย่างแรก ในงาน วิเคราะห์ธรณีสารในคัมภีร์ของวัดเขาแก้ว จังหวัดนครสวรรค์ ของพระครูนิเทศเขมรัตน์ เกรียงไกร เขมปัญโย บอกว่าเนื่องจากมนต์ธรณีสารสามารถใช้เสกน้ำเพื่อชำระร่างกายของตนเองให้หมดจากสิ่งอัปมงคล หรือที่เรียกว่า ต้องเสนียดจัญไร ได้นั่นเอง